ก็สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะครับสำหรับเพลง Pretty Savage ของน้องลิซ่าแบล็คพิงซึ่งสุดท้ายพวกเขาก็ได้เจอกันตัวจริงสักทีระหว่างรุ่นพี่วงไอคอนกับน้องลิซ่าซึ่งเขาก็มีฉากซ้อมของรุ่นพี่ให้ดูด้วยนะโดยรุ่นพี่วงไอคอนเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อเพลงจาก พิตี้ซาเวดเป็นคาซี่ซาเวดรวมถึงเปลี่ยนท่าเต้นบางส่วนด้วยเพื่อให้เข้ากับเวทีมากขึ้นนั่นเองหลังจากที่เขาฉายฉากรุ่นพี่ไอคอนซ้อมเสร็จแล้วเนี่ยรุ่นพี่ไอคอนก็ได้มาแสดงโชว์บโชว์ซึ่งก็มีผู้เข้าแข่งขันวงอื่นๆคอยจับตาดูอยู่ด้วยพอหลังจากวงไอคอนแสดงเสร็จทางด้านแดนเซอร์นะครับก็ทําท่าบูชาหันไปยังน้องลิซ่าซึ่งนั่งอยู่ในถา้าสิงโตแล้วพอกล้องซูมเข้าไปในถ้านะครับก็เจอน้องลิซ่านั่งอยู่บนบันลังพร้อมกับบริวาร6คนแล้วพอเท่านั้นแหละครับน้องลิซกก่า,า,ากา่ทับ ที่มีประเด็นนะฮะประเด็นก็คือแฟนขับหลายคนนั้นห่วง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 มากนั่นเองครับแต่พอดูจริงๆแล้วหายห่วงได้ครับมันแค่แป๊บเดียวจริงๆไม่โปเลยดูอินเตอร์มากๆนะฮะท่านผู้ชมปกติมากๆสาหรับวงการฮิปฮอปเขาระดับสากลแล้วเนาะไม่ใช่แค่เคป๊อปแต่ประเด็นนะฮะอยู่ที่วงอื่นๆก็ดูอยู่ด้วยครับผู้เข้าแข่งขันรายการอื่นพอเห็นน้องลิซ่าทำแบบนี้เท่านั้นแหละครับอึง้งกิมกี่เลยอปาปากค้างไม่แน่นะฮะในใจนี่คิดอะไรบ้างหนึ่งละต้องอึ้งกับความสามารถความสวยของน้องลิซ่าแน่ๆสองก ะะว่าลำบากแน่มีน้องลิซ่ามาช่วยวงไอคอนขนาดนี้แต่ก็เชื่อว่าคราวนี้น้องลิซ่าน่าจะได้แฟนคลับจากหลายดอมมากขึ้นแน่ๆครับเพราะว่าศิลปินที่เขาชื่นชอบแต่ละดอมเนี่ยยังชอบน้องลิซ่าขนาดนี้แล้วพวกเขาซึ่งเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นเนี่ยจะไปชอบน้องลิซ่าได้อย่างไรล่ะถือว่าประสบความสําเร็จครับสำหร,รับน้องลิซ่าที่มาออกรายการของเอ็มเน็ตครั้งนี้แล้วพอตอนจบรายการนะครับก็มีการเฉลยด้วยว่าเขาถ่ายด้วยกันจริงๆนะวงไอคอนกับน้องลิซ่าเนี่ยไม่ได้ถ่ายออนไลน์แบบรายการยูทูบวิวแต่อย่างใด แม่เห็นแบบนี้แอดปีชาบ้านเขานิดนึงเหมือนกันนะครับเรื่องสถานการณ์เจ้าโรคระบาดโควิดเนี่ยบ้านเรารุนแรงกว่าบ้านเขาเยอะเลยท่าทางบ้านเราตอนนี้ขนาดเจอคนใกล้ตัวยังต้องใส่แมสกันเลย ก็ขอให้เรื่องร้สถานการณ์ร้ในบ้านเราผ่านไปด้วยดีนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่น้องลิซ่าและวงไอคอนเนี่ยยังสุขภาพแข็งแรงดีกันอยู่อันนี้ก็เป็นความเห็นแฟนคลับส่วนหนึ่งนะครับที่อิชาทางฝั่งเกาหลีประมาณนึงส่วนใครก็ตามที่อยากสนับสน,นุนน้องนะครับไม่จําเป็นต้องเป็นแฟนคลับก็ได้ง่ายๆเลยครับแค่ไปช่วยดู u t u b e คลิปนี้ของน้องในช่องเอ็มเน็ะฮะคาดว่าในอนาคตเขาคงจะามาโพสอย่างแน่นอนโดยคะแนนเนี่ยนับจากยอดวิวนะครับถึงแม้จะแค่10%ก็เถอะ ส่วนอื่นๆก็จะเป็นการโหวตในแอปนะครับรวมถึงการตัดสินของกรรมการด้วยซึ่งจะเป็นคะแนนส่วนใหญ่สาหรับใครที่สงสัยนะครับว่าทําไมถึงมีแต่การซ้อมของวงไอคอนนะมีแต่ภาพซ้อมของวงไอคอนให้ดูไม่มีวิดีโอที่น้องลิซ่าแบ็คพิงซ้อมเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเฉพาะผู้เข้าแข่งขันเท่านั้นครับที่จะมีฉากซ้อมแต่ถ้าเกิดเป็นแขกรับเชิญแบบน้องลิซ่าเนี่ยจะไม่มีฉากซ้อมนั่นเองให้เห็นแหม่น่าเสียดายนะ้ออย่างดูเหมือนกันก็อย่าลืมนะครับไปดู y YouTube คลิปนี้ของน้องต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ฉายทางเอ็ม